นะ เราเราจะมาดูว่า ช่องทางความสนใจนะคะ ความสนใจของน้องอยู่ในเรื่องอะไรนะคะ เรื่องของระบบกล้ามเนื้อหรือเปล่า ระบบกล้ามเนื้อก็คือการวิ่งเล่น การกระโดดโลดเต้น ความสนุกสนานใช่ไหมอ่ะหรือเรื่องของการได้ยินฟังนิทาน ฟังเรื่องเล่า ฟังเพลงร้องเพลงไหม ถ้าระบบการทรงตัวก็อะไรคะ อ่าวิ่งเอ่อ ทรงตัวเดินบนเส้น กระโดดขาเดียวกระโดดสองขาอะไรแบบนี้นะคะ กระโดดยางนะกระโดดห่วงแบบนี้นะ เรื่องของการมองเห็นหรือเปล่าชอบหยิบจับอ่ะประกบคู่ภาพนะคะเอ่อ วาดภาพระบายสีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ การได้กลิ่นชอบทำอาหารชอบสนุกกับอุ๊ยของที่มีกลิ่นต่างๆนะคะชอบอยู่ในครัวชอบขนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูเรื่องเรื่องอะไรที่เขาสนใจนะคะ การรับรสเหรอการทดลองชิมนู่นชิมนี่นะคะ การรับรู้ทางผิวหนังชอบให้กอดชอบให้สัมผัสชอบคลอเคลียคราวนี้ถ้าเรารู้ว่าลูกสนใจแบบไหนชอบอะไรนะคะเราลงไปเล่นเรื่องนั้นๆก่อนนะคะสนุกกับเรื่องนั้นๆก่อนเขาชอบจ๊ะเอ๋เราก็เล่นจ๊ะเอ๋ไปก่อนนะคะเพราะว่าหนึ่งคือดึงความสนใจนะคะเข้าไปอยู่ในโลกของน้องก่อนเนาะเข้าไปอยู่ในโลกของน้องก่อนดึงความสนใจของน้องมาที่เราก่อนนะคะพอเราอ่ะเข้าไปอยู่ของโลกของน้องได้แล้วเข้าไปอยู่ในความชอบความสนุกสนานของลูกเราได้แล้วนะคะเขาจะอยากคุยอยากโต้ตอบกับเราเวลาเล่นเราอ่ะ จะเป็นอย่างเงี้ยเรามักจะพลาดนิดนึงนะคะคือเวลาเล่นชอบสั่งทำนู่นหยิบนี่วางนั่น ตรงนั้นตรงนี้นะคะไม่ได้ ชอบมีคำสั่งแบบเนี้ยพอไปเล่นกับลูกลูกจะไม่ค่อยสนุกแล้วเขาก็จะหนีไม่อยากเล่นกับเราไม่อยากสนุกกับเราไปเล่นอยู่คนเดียวดีกว่าฉัน พูดชื่อคนนั้นคนนี้ได้หมดแหละรู้จักคนนั้นคนนี้หมดแหละแต่ว่าเล่นกับพี่ก็ไม่สนุกไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาอ่ะโต้ตอบกับเราได้ดีการเล่นน่ะควรจะเป็นการเล่นร่วมที่สนุกสนานก่อนนะคะเล่นอะไรก็ได้ที่ลูกหัวเราะชอบใจอยากเล่นอีกนะคะเอาอีกไหมเล่นแบบไหนดีล่ะอ่าเอ๊ะต่อไปเราจะทำยังไงกันดีนะอ่าหนึ่งคือกระบวนการคิดให้น้องได้มีกระบวนการคิดเกิดขึ้นว่าคิดอ๋อฉันจะมีไอเดียแบบนี้โอ้ลองแบบนี้ดีกว่านะคะเมื่อเราอ่ะจีบลูกสำเร็จแล้วใช้คำว่าจีบเลยนะคะคือเขาอ่ะเข้ามาอยู่ใน เราอ่ะเข้าไปอยู่ในโลกของน้องสำเร็จแล้วต่อไปอยากชวนน้องทำอะไรในโลกของเราน้องก็อยากจะทำมากขึ้นอยากจะคุยกับเรามากขึ้นอยากจะคุยกับเรื่องของเรามากขึ้นก็เริ่มแชร์ประสบการณ์กันนะคะถ้าเราเข้าไปเล่นเสร็จปุ๊บแล้วแบบโห เข้าไปเล่นแล้วแบบสั่งลูกเยอะๆอ่ะลูกก็ไม่อยากเล่นด้วยนะคะ การโต้ตอบเนาะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการประมวลผลนะคะ การประมวลผลของสมอง ถ้าน้องประมวลผลสมองตัวเองได้ไม่ค่อยดีนักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากตอบเราไม่อยากคุยกับเรานะคะ